มาลองกินขนมเวียดนามกัน
มาลองกินขนมเวียดนามกัน
อืมขมอ่ะ
ไส้แบบเยิ้มดูดิ
ผงแล้วแผ่นมัน
โอ้น้ำไหม นี่ทุกคนอันนี้ตื่นเต้นมาก สรรหากินวันนี้เราก็จะมากินขนมเวียดนามกันนะคะ อันนี้เราไม่ได้ไปซื้อกันเองเนาะ เป็นแบบของฝากที่ได้มาอีกทีนึง
ใช่
ก็คือไม่เคยเห็นหน้าตาแต่ละอันเลย อย่างที่ถืออันนี้ก็คือเป็นเล แล้วก็เขียนเป็นน่าจะเป็นภาษาเวียดนามไปเลยเนาะ ตื่นเต้นมาก หน้าตาดูน่าลอง น่าสนใจ ตั้งแต่ถุง ถุงนี้ละ น่า
นี่เลย
น่าสนใจตั้งแต่ถุงนี้แล้ว คือมาเป็นแบบนี้เลย เออ ชิลๆ
ถุงนี้ signature ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
โอเคมาทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิ้นแรกกันก่อน
อืม
ก็จะเป็นเลที่คุ้นเคย แต่อันนี้ก็จะเป็นรส
รสอะไร สเต็ก Tenderloin Texas Steak นี่เป็นรสแบบสเต็กแบบนี้เลยปึ๊บอันนี้คือ
เออสเต็ก
King Pack เลยเนี่ยอู
อู้
้
เห็นไหม เขาให้เยอะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาเหมือนเลบ้านเราเลยนี่แหละ ก็คือเลอะเนาะ
อืม
เหมือนกันเลย อ่ะ มาลองชิมรสชาติกัน
มาเริ่ม
อืม อืม
อืม
อร่อยนะ แต่แยกไม่ออกว่ารสชาติอะไรอะ
อืมใช่มันออกหวานหวานจืดจืดจืดหน่อยไหม
ติดหวาน อารมณ์เหมือน
เออมันมันติดติดหวานบอกไม่ถูก
เหมือนเทสโต้ปลาสามรสอะ
เป็นไงไม่เคยกิน <laughs> กินหรอกมะเขือเทศนิดๆนะ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
จริงเหรอแต่มันแต่มันก็มันจืดอ่ะ
เหมือน พี่แม่ลองเลือกแผ่นที่มันเป็นแบบเคลือบเยอะๆ
อ่ะอันนี้แบบเคลือบเยอะมันติดหวานอ่ะมันมันติดหวานแล้วก็แยกไม่ออกว่ารสอะไร
อืม เนี่ยรู้สึกว่ามันกินเพลินๆได้ แต่มันแยก แยกไม่ได้ว่ามันคือรสชาติอะไร มัน มันไม่ได้นึกถึงหน้าซองอันนี้เลยอะ
มาให้คะแนนดีกว่าเต็มสิบให้เท่าไหร่หนึ่งสองสามหก
แปด
รู้สึกว่ามันมันจืดอะแล้วรสชาติไม่เข้มข้นแล้วติดหวานคือกินไปก็ติดหวานอย่างเดียวเลยไม่มีรสชาติอื่นไม่ไม่เหมือนบ้านเลที่บ้านเราอะรสชาติมันจะเข้มข้นและอร่อยกว่า
อืม ไม่รู้สึกว่ามัน มันอร่อยกินเพลิน แต่ว่าคือมันแยกไม่ออกว่ามันเป็นกลิ่นอะไรรสชาติอะไร
อืม
มันจะไม่ค่อยเหมือนของไทยบางอย่างอะ
อืม โอเคไป
โอเค แต่อร่อย
ไปหาลองกินกันอันต่อไป
ชิ้นต่อไปเราก็จะลองเป็น
<laughs> เคว้งคว้างเหลือเกิน
หน้าตาที่หน้าซองอ่ะ เหมือนเป็นข้าวตังเลยอ่ะ เขาเรียกข้าวตังไหม
เออเออใช่ใช่ข้าวตังข้าวตังเออมันมันมันเป็นแบบว่าเหมือนหมูหยองอะตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นหมูหยองแล้วเป็นแผ่นๆมาลองเลย
อืมอืมอืม มาลองชิมกันเลยดีกว่า
อืม อืม เออเหมือนเหมือนเหมือนข้าวตัง
เพราะว่าข้างหน้าก็เป็นรูปข้าว
นี่ มาลองชิม อุ้ยมีหลายชิ้นอยู่
อู้หน้าตาไม่เหมือนกับที่คิดไว้เท่าไหร่
<laughs> ตาก็จะประมาณนี้นะทุกคนนี่แบบนี้เลย
นี่
มันมันคือข้าวอ่ะเออมันคือข้าวอ่ะ
ข้าว โอเค
มาลองกัน
เรามาลองชิมกันจัน
อืม อร่อย คล้ายๆเหมือนเหมือนโดโซะคล้ายๆโดโซะอืมคล้ายๆโดโซะแต่มันมีความหอมแบบ
อืม
หมูหยองอ่ะ อร่อยนะ อันนี้กินเพลินนะ หอมอ่ะ เติมอีก <laughs> ขออีกแผ่น
อืม อร่อยดีอ่ะ
อืม
กินเพลินๆกรอบมาก
อันนี้อันนี้เพลินจริงรสชาติแบบนัวมากอร่อยอ่ะมันหอมหอม
มันมีหมูหยองเล็กๆนิดนึงด้วยนะ
อืมหมูหยองบางๆ
เคลือบอยู่ทั่วเลย อืม
อร่อย
เพลินอ่ะทุกคน
เพลินจริง เรื่อยๆเลยอันนี้เรื่อย
อืมอืม
ๆมาให้คะแนนกันเต็มสิบให้เท่าไหร่หนึ่งสองสาม
สิบ
สิบ ให้สิบเลย
ให้เต็มเลยอันนี้ อร่อย กินเพลินมาก
อร่อยอร่อยอันนี้อันนี้ผ่านยี่ห้อนี้
กรอบ รสชาติกำลังดีเลยทุกคน มันจะมีความ อืม ไม่ได้หวานนำ แล้วก็ไม่ได้เค็มนำ
อืม
มันกลมๆ
มันลงตัวเลย
อืม
บอกไม่ถูกแต่เคี้ยวเพลิน
แล้วกรอบ โอ้เพลินจริง อร่อยมาก อันนี้แนะนำแนะนำจินจู
อืมยี่ห้ออะไรนะ จินจูโก
จินจุ จินจู
จินจุจินจูจินจุโกไม่รู้นั่นแหละ
<laughs>
ไปหา <laughs> ไปหามาลองทานกันได้อร่อยจริงๆอันนี้แนะนำแนะนำ
ไปต่อ
ไปต่ออันต่อไปเป็นนูกัต
นี่
มันเขียนว่านูกัตอ่ะน่าจะใช่แบรนด์เคนจู อืม โอ้
อุ้ย ดูน่ากินมากอ่ะ
หอมมากโอ้โหแกะซองคือหอมเลยอ่ะเป็นสี่เหลี่ยมๆแบบนี้ แล้วก็มีไส้ตรงกลางอย่างนี้ น่ากินน่ะนะ
โอ้นี่ทุกคนดูอันนี้ <laughs> ไส้แบบเยิ้มดูดิ น่ากินแผ่นใหญ่เท่านี้เนาะ
อืมหอมอ่ะ อืมอืม อืม ไม่ออก แครกเกอร์มันออกแบบ เค็มๆอ่อนๆแต่ถ้าตรงกลาง
นิ่มๆด้วย
ถ้าตรงกลางเหมือนไม่ไม่ค่อยมีรสชาติมันออกหนึบๆอ่ะอืมมันเป็นแครกเกอร์แบบนิ่มๆอ่ะ อืม อร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อยนะ มันหนึบๆอ่ะ แล้วก็หอมต้นหอมใช่ไหม
ใช่ต้นหอม อืม อันนี้เด็ด อันนี้เด็ดจริง
เออทุกคนอันนี้อร่อยอ่ะ
อืม
มันนุ่มๆ นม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  <chuckles>
เนื้อมันหนึบหนึบอ่ะมันหนึบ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 
อืม อืม
เฮ้ยไอ้ตรงกลางอ่ะ
ตรงปกมาก
อืม อุ้ย หลุดมือ ทำไงอ่ะ
อืม
อื
อร่อยมาก
ม อืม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 
อืม
อร่อย
อืม เพราะ
อืมครับ
ถูกต้อง อืม
มา ให้คะแนนว่าเต็มสิบให้เท่าไหร่ เออเออสิบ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 เลย
สิบ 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 สิบ
อันนี้อร่อย อร่อยจริงอร่อยแบบ บอกให้ดูอ่ะแบบแบบ
ให้เต็มเกินร้อย
เออให้เต็มเลยให้ให้เกินสิบเลยอันเนี้ย
กินเพลิน
อันนี้เด็ด
จริง
อ่ะลองชิม ลองชิม
ทุกคนคือเป็นแบรนด์ที่ขนมอร่อยจริงว่ะ
<laughs> อืมว่าแล้ว
อันนี้คือแค่สองอันนี้ก็อร่อยอะ
อืม
หรือมันอร่อยแค่สองอันนี้วะ
ไม่รู้ว่ามีผลิตภัณฑ์อื่นหรือเปล่า
สงสัยต้องไปหาซื้อเพิ่ม <chuckles> ไปต่ออันต่อไปค่ะทุกคน
อันต่อไป อันต่อไป โอสตา มันคือ มันฝรั่งทอดกรอบน่าจะสไตล์เลแหละคิดว่า
อืมรสอะไรรู้ไหม
รส รสกิมจิ นี่อันนี้อะไรรสกิมจิ
ฮะ กิมจิเหรอ
ใช่นี่มันเป็นผักแบบ
เออกิมจิจริงด้วยอ่ะ
กิมจิ อันนี้แปลว่า เนี่ยอันนี้มันเขียนว่ามันฝรั่งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เออเห็นไหม
ว้าว
โอ้ เอาอันที่ นี่ให้ดูดู texture ใกล้ๆประมาณนี้ปึ๊บ
โห เคลือบผงแบบ
อืมมีกลิ่นกลิ่นกิมจินะลอง
ฉ่ำทั้งแผ่นอะ นั่น
อืม
กิมจิยังไงวะ
มันเป็นกลิ่นกลิ่นกิมจิ รู้รสยัง
กิมจิยังไงอะ เล็กๆ
เฮ้ยแต่ได้กลิ่นผักดองนะกลิ่นกลิ่นแบบผักดองดองอ่ะ หรืออาจจะต้องกินแบบเยอะๆหน่อยอ่ะ
อืม คิดอยู่เหมือนกัน
อ่ะมา ไวๆหลุดหลุดหลุด <laughs> หยิบยากจัง นี่อ่ะเดี๋ยวลองดู
อืม
กลิ่นมันจางเนาะ
มันไม่ค่อยต้องถึงกิมจิเท่าไหร่
แต่ได้กลิ่นผักดอง จางจาง เอ้ยทำไมขนมแบบเกี่ยวกับพวกมันฝรั่งทอดมันแบบจางตลอดเลย
อาจจะเป็นข้อจำกัดเรื่องผงปะ
อืม ผงบ้านเราอาจจะอร่อยกว่า
อร่อย อร่อยนะ
กินเพลิน
แต่ไม่นึกถึงกิมจิเท่าไหร่
กิน อืมแต่แต่รสชาติรสชาติโอเคนะถ้าเกิดไม่ได้แบบนึกแบบคาดหวังกับกิมจิมากอะโอเค
อืม มาให้คะแนนกันดีกว่าเต็มสิบ ให้
หนึ่งสองสาม
เก้า
แปด ให้แปดพอ เพราะว่า ไม่ได้นึกถึงกิมจิเลยแต่เหมือนแบบ มันฝรั่งทอดแบบกินเพลินๆรส งงๆรสแบบบาร์บีคิวก็ได้อะยกให้เป็นรสบาร์บีคิวก็ได้แต่แบบบาร์บีคิวที่แบบจางหน่อย แต่รสชาติโอเคโดยรวมโอเคไม่ไม่ติดหวาน
นึกถึงรสชาติปลาสามรสอีกแล้วหรือว่าจริงๆแล้วอยากกิน
หิวหรือเปล่าเนี่ยนี่ปลาสามรสสองทีแหละ อันต่อไปเป็นแบรนด์สวิง
เออ
อันนี้เป็นมันฝรั่งทอดกรอบรสเทริยากิ เป็นเทริยากิมีไก่เทริยากิ
นะ จะได้กินอีกไหม
ที่แบบว่าแต่ว่าสังเกตนะตรงเนี้ยเขียนว่าโอเลียนอ่ะน่าจะบริษัทเดียวกับอันเมื่อกี้ไหนหยิบมาดูสิ
นี่
นี่อันเนี้ยอันนี้ก็เขียนว่าโอเลียนเห็นปะเห็นไหมทุกคน น่าจะ เป็นบริษัท หรือว่านำเข้าหรือยังไง ไม่รู้แหละปะลองแกะกันเลยดีกว่า
เป็นไงเป็นไง
อืมมองลม กินแบบ ซีอิ๊วซีอิ๊วไหม
นิดหน่อย
ได้กินแบบซีอิ๊วซีอิ๊วแต่
แต่กลิ่นมันก็มันฝรั่งอ่ะ
แต่รอบนี้ผ่ะเป็นแผ่นยักษ์นะทุกคนนี่
เออ
อ่ะมาลองประมาณนี้แล้วกัน
ลองชิมกันก่อนนิดหน่อยมา
มาเราลองชิมกัน
อื
อื
ม
ม อืม
อืม
อันนี้
ได้กลิ่นความเป็นไก่เทริยากิอ่ะ
กลิ่นไก่เทริยากิ
อืมอืม
เฮ้ย
อันนี้กลิ่นชัดเลย
เหมือนมีวาซาบิไหม โอเค
อืมเหมือนกินไก่ เหมือนเลย
เหมือนไม่รู้คิดเองว่าเหมือนได้กลิ่น วาซาบิบางๆนิดๆแบบ
นิดๆเหรอ
เออนิดๆได้กลิ่นไหม
อืม นิดมาก
ใช่ไหมนิดๆเหมือนไม่กลิ่นวาซาบิอ่ะ
อืม
อืม
อืมแต่มันเป็นมันเป็นกลิ่นไก่เทริยากิจริงๆทุกคนกลิ่นแบบโชยออกมาเลยอ่ะ
อืม ใช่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 
มันจะมีความแบบไก่ย่างอ่ะ บอกไม่ถูก อืม
อืมกลิ่นซอสแบบชัดมากอะ
อืม อร่อยนะอันเนี้ยรสชาติชัดเลย
อ่ะ เต็มสิบให้เท่าไหร่หนึ่งสองสามให้เก้า
สิบ
ให้เก้า
อืม
เหมือนอันนี้แบบ รสชาติดีกว่าซองก่อนแต่ว่า ส่วนตัวอาจจะไม่ชอบกลิ่นกลิ่นซอส โชยุมันแรงอะ ไม่รู้ว่าซอสอะไรอะนั่นแหละ กลิ่นแบบเทริยากิเลยเออกลิ่นซอสเทริยากิใช่ไม่โชยุ
อืม
<laughs> กลิ่นมันแรงอะอาจจะแบบไม่ค่อยชอบส่วนตัวแต่เหมือนนะดีเลยอะอันนี้ดี
อืม มันเป็นกลิ่นเขาเขาก็ต้องกลิ่นให้มันชัดเด็
ก็ไม่ชอบอะ
ไม่ชอบก็ไม่ต้องหยิบมาตั้งแต่แรก
ก็แกะชิมได้ไหม อันต่อไป <laughs> อันต่อไปจ้าอันต่อไปอันต่อไป อร่อยจัดไก่เทริยากิ จานสะอาดเลย <laughs> บอกเลยอันต่อไปไม่ไปเลยยังไม่ move on นะอย่างเงี้ย
อันนี้เนาะ
อันนี้แหละอันต่อไปเป็น ตูนใช่ปะ
ทูนี่
เอาตูนี่
ทูนี่หรือเปล่า
เอออ่ะมาเห็นเห็นแค่ตูนตรงเนี้ยอ๋อมีตูนี่
ทูนี่เชฟ ทูนี่ อันนี้
ออเรียนเหมือน <laughs> ออเรียนเหมือนเดิม
อืม
เขาอาจจะเป็นบริษัทนำเข้าก็ได้นะทุกคนแบบว่าบริษัทเนี้ยแบบออเรียนแบบนำเข้าขนมแบบมันฝรั่งทอดกรอบหรืออะไรเงี้ยเออแบบรับผลิตได้อะไรเงี้ยคิดว่านะเดาเดา
อืม แต่หน้าตาน่ากินมากเลย หน้าตาแบบว่า ดู
เหมือนในเนี้ย
เหมือนอะไรวะ
ชีโต๊ด
เออ ใช่เหมือนชีโต๊ด
ชีโต๊ด
หน้าตาเหมือนเลย
เพราะแบบแต่ว่า character ของเขาบ้านบ้านเราจะเป็นเสือพี่เสือแต่ว่าอันนี้จะเป็น
อันนี้เป็นลูกเจี๊ยบ
เออเป็นลองลูกเจี๊ยบอย่างงี้ <laughs> ลูกเจี๊ยบเหลือง
<laughs> ลูกเจี๊ยบซิ่งด้วยนะ
เออแต่หน้าคล้ายๆกันเนาะเนี่ยเป็นแบบเป็นแบบแท่งๆเงี้ย มาแกะเลยดีกว่า
โอเคมา
ลองตึ๊ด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 
อุ้ยน่ากินมาก ไหนซอสไหนซอส
อ๋อมาแล้วโอ้ย
นี่ไง
โอ้ยแกไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่ซอสมันคือผง
คืออะไรอ่ะ อ๋อ
นี่นี่นี่มันเป็นผงเงี้ย มาลองเลยดีกว่าโรยโรยโรยอืมเด็ดแน่รายการนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยปิวปิว อ๋อมันเป็นแบบแบบเหมือนแบบผงปาปริก้าอะไรเงี้ย
อืมกลิ่น
นี่ทุกคน ทุกคนเดี๋ยวให้
มันคือกลิ่นชีสป่ะมันตุตุ
ให้ ให้ดูนี่ผงแบบแบบเป็นแบบนี้มาลองเลยดีกว่า อืมมา จิ้มผงเรียบร้อย
จาน
จาน อืมรู้เลยขนมอะไร พูดพร้อมกันพูดพร้อมกัน หนึ่งสองสามขนมมะเขือเทศ
มะเขือเทศ <laughs> ที่เราพูดถึงมา มาแล้ว
มาแล้วมันมาในรูปแบบชีโต๊ด
ใช่เลยทุกคนรสชาติเดียวกัน
เดียวกันเลยเป๊ะเลยขนมมะเขือเทศไอซองห้าบาทอะที่มันมีมะเขือเทศพริกหยวกอะไรเงี้ย
จริง
เอฟ เอ็น เอฟ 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 เออขนม เอฟ เอฟ
อืม ใช่เลย เดี๋ยวลองแบบที่มันไม่ไม่โดนผงนะ
อืมอืม ถ้าไม่โดนไม่เหมือนอะ เนี่ย
อืม
เป็นไง
หืมผงมันคือผงมะเขือเทศ
อืมใช่ผมมะเขือเทศ
อืม เพราะว่าถ้าไม่โดนผงเนี่ยมันก็จะเป็นกลิ่นแบบ
ข้าวโพด
อืม ใช่
เป็นกลิ่นข้าวโพด
แต่พอเป็นโดนผงอ่ะ ก็คือผงมะเขือเทศเลย
อืมขนมมะเขือเทศสองห้าบาท
อืม อร่อย
อืมอร่อยอร่อย กินเพลินๆ
อืม รสชาติเข้มข้นนะ
อืม
อืม
เต็มสิบ ให้เท่าไหร่เออสองครับสิบ
สิบ
ให้สิบเลย
อร่อย
อันนี้อร่อย
อืม เข้มข้น กินเพลิน
อืม กินแบบเพลินเรื่อยๆเนาะ
รสชาติกำลังดีเลย
อืม
มันไม่ มันก็ติดแบบเค็มๆเนาะ
อืม
แต่ว่าไม่ได้เค็มเกิน
ไม่ได้เค็มมาก
อืม
อร่อยอร่อยอ่ะ
เค็มๆหวานๆอ่ะ
จะหมดแล้ว
อืม
จบแบบคืออย่างนี้ อันต่อไปอันนี้อะไรวะ
โอ้ ย <laughs> อะไรก็ไม่รู้ รู้แค่ว่าเป็นรูปน้องวัวกับน้องไก่
นี่น้องวัวกับน้องไก่อันนี้ซาชิมันเขียนว่าซาชิ
สแน็คอะไรอ่ะ แต่มีรูปพริกด้วยนะ
เออนี่
เป็น โอท็อป อันนี้เป็นโอคอปหรือเปล่า
เออเป็นโอคอป
One Command One Product of Vietnam นะคะอันนี้
อ๋อเป็นของแบบว่า
อารมณ์เหมือนโอท็อปบ้านเรา
เออโอท็อปใช่ใช่ใช่มาลองกับน้องไก่ก่อนมาเอาน้องไก่ก่อน น้องวัวไปก่อน อันนี้เป็นน้องไก่ โอ้ยทำแพ็กเกจดีนะเนี่ยเขาแบบเป็นถุงซิปอะ ได้แล้วอู้
คืออะไร
มันเหมือนกับ มันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นแผ่นๆอะอารมณ์หน้าตาคล้ายๆข้าวตังอีกปะ ข้าวตัง
โอ้ เหมือนข้าวตังเลย
มัน <laughs> คือข้าวตังไก่
พอละ อิ่มแล้ว
อ่ะเอาประมาณนี้แล้วกัน อาราเทแบบไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันแบบนี้นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ เนี่ยเป็นเหมือนข้าวตังข้าวตัง
มันมีเหมือนหมูหยองด้วยนะทุกคน
กลิ่นแบบ
อ่ะ นี่น่าจะเป็นแบบหยองไก่
เออเออใช่ใช่ใช่หยองไก่อันนั้นหยองหยองวัว
หมูหยองไก่ เออ เป็นไงวะ ไม่เคยเห็น
ไม่รู้แต่
โห แล้วดมอะไรขนาดนั้นนะ ดมแบบ
ไป อุ้ยอันนู้นไก่หย่องเยอะอ่ะ แลกกัน เออ
อืม เหมือนอะไรนะ
อืม
คุ้นๆอ่ะ คุ้นไหม เหมือนขนมไทยอันนึงอ่ะ
ขนมไทยเหรอ อืมรสชาติมันงงๆอ่ะ มันไม่กลิ่นพริกเผาหน่อยๆอ่ะ
อืม ใช่
ไม่กลิ่นพริกเผาแล้วก็
แต่จืดนะ
เออจืดอ่ะมันจืดแบบ
จืดแบบไม่มีรสชาติอะไรเลยอ่ะ
รสพริกเผาอย่างเดียวอ่ะ
มีกลิ่นพริกเผาดีกว่า
อืมเออฮะกลิ่นพริกเผาลองหยองวัวต่อเลยมายังเดี๋ยวค่อยให้คะแนนทีเดียว
กลิ่นพริกเผา อืม ได้
มีใจหรือเปล่าคะแนน
ยังยัง
<laughs>
เลยยังไม่ได้ลองอีกอันนึงเลยยังตัดสินไม่ได้
มีพิรุธนะ ยังตัดสินไม่ได้อีกเหรอ
ยัง
ยัง โอเค
ยังไม่ได้
อ่ะไม่ต้องเยอะแล้วกันอ่ะหยิบอ่ะหยิบนี่ อันนี้ อันนี้แบบดูเข้มข้นดีว่ะ เรามาลองกัน อันนี้เป็นหยองวัว อืม
มันมีกลิ่นหอม
อันนี้หอม
ๆ หอมอะไรอ่ะ
หอมกว่า หอมกว่ากว่าไก่อ่ะ
คือมันใช่หยองวัวเหรอ มันเป็นแค่โลโก้แบรนด์เขาหรือเปล่า
ไม่รู้ อืม
เป็นโลโก้วัว โลโก้ไก่ โลโก้หมูอะไรเงี้ย หรือเปล่า
ไม่บัวเลย
หยองวัว
<laughs> เออ มัน มันเป็นกลิ่นเนื้อ มีกลิ่นเนื้อแบบบางๆ
เขาให้เคลือบแบบผงฉ่ำเลยนั่นเนี่ย
รสชาติเข้มข้นกว่าไก่ หรือไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะกลิ่นแบบ
อืม มันหอมอ่ะอันเนี้ย
กลิ่นเนื้อด้วยหรือเปล่า มันแบบ
พอเป็นอันเนี้ย
มันหอมอ่ะ
อืม หอมมาก
เอาเข้ามาให้กันเลยดีกว่า เต็มสิบให้เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม หก
หก เหมือนกันเลย
ให้หก มันมีกลิ่นต่างกันก็จริง แต่โดยรวมมันจืด แล้วก็
จริงจริงจริง
มัน มันจืดอ่ะ ไม่ ไม่ ไม่รู้จะบอกอะไร มันจืดเออมันจืด
มันจืดใช่นี่ก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันจืด มันก็กรอบแล้วก็ อืม มันอาจจะบางค่าคนชอบมันก็คงกินเพลินแหละ <laughs> แต่นี่รู้สึกว่ามันจืดไปหน่อย
ใช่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 
ทั้งคู่เลยอ่ะ
อืม
มันจะมีกลิ่นที่เป็นรูปบัวเนี่ย อันเนี้ยจะเป็นกลิ่นหอมกว่า
อืม อืม แต่ถ้าเกิดใครอาจจะคนอื่นอาจจะชอบก็ได้ก็ไปหาลองดูกันดีกว่าเพราะว่าอันนี้มันรสชาติมันแบบ
เออใช่ อืม ใช่ อันนี้ก็เหมือนแบบพื้นฐานก็คือหลักๆเลยก็คือมันจืด
ส่วนตัวดีกว่าอืม อืม
เฉยๆ แต่ก็มีกลิ่นหอม อันนี้ก็ไปลองกันเอง
โอเค อันต่อไป Signature
อันต่อไป จึ๊บ
เมล็ดบัวอบแห้ง หรือเปล่าเดา แต่ว่ามันก็ประมาณนั้น
อันนี้ก็คือของของฝากที่แอบแอบชิมแล้ว
ของฝาก <laughs> ของฝากโดน
<laughs>
โดนแงะไปแล้ว
ก็ก่อนจะเอามาฝากมันก็ต้องชิมก่อน
อ๋อคือมันไม่ดี
เออเผื่อมันไม่แบบยังไม่อร่อยก็ก็จะได้รู้
โอเค
แต่ว่าอันนี้อร่อย
เพราะอะไร
เพราะเหลือเยอะเลย <laughs>
เอาเรือเยอะ <laughs> ยังไม่ลองชิมเลย โอเค มาลองชิมก่อน โอ้
โอ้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 
เอาทางนิดนึงละกัน
นิดจริงทุกคน <laughs>
เป็นเม็ดบัวเลยนี่นี่เม็ดบัวที่แบบทุกคนกินอ่ะ แบบที่มันมาจากฝักบัวแล้วก็แบบปีๆกิน มาลองกินกัน จางอืม อืม อืม อุ้ย
อะไร มันจากอะ ปกติปะ
มัน มัน มันคือเม็ดบัวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน เพราะว่าอะไรไหมเมื่อกี้กินไปอ่ะ น่าจะโดนไส้มันอ่ะ
ขมเหรอ
ขม ใช่
จริงเหรอ
อืม
นี่ไม่ขมว่ะ
นี่คือขนมที่ออร์แกนิกมากแบบ ได้มาปุ๊บแล้วก็ไอ้นี่เลยอ่ะอืมขมอ่ะ
เอาน้ำไหม
คือเม็ดบัวเนี่ยปกติแล้วมันจะมีแบบ ขมกับหวานแบบมันๆอะไรเงี้ยแบบที่เราแบบเคยกินกันอ่ะ แต่เนี่ยน่าจะโดนอันขมแต่ว่ามันน่าจะไม่ขมทั้งถุงหรอก คือมันเคย
เพราะนี่ก็ไม่ขม
ใช่ไหม
ไม่ขม
อืมนี่ไม่นี่ไม่ขม อืม ไม่ไหนไม่ขมก็มันๆนะอร่อยอร่อย
ก็คือดูตรงนี้เหรอที่มันมีไส้อย่างเงี้ยคือขมเหรอ
เออเออใช่ใช่
อืม คงไม่ขมมากหรอกมั้ง
ลองกินอ่ะเอาลองกินลองกินไหนก็กินแล้วกินให้รู้ ขมไหม
ไม่ขม
<laughs> จริงเหรอ
ไม่ขม
อืมอันนี้ก็ไม่ขมไม่มีไส้อันนี้ไม่มีไส้เดี๋ยวลอง
อืมก็กินเพลินๆนะ
จริงเหรอ เออแต่ก็กินเพลินๆจริงๆอันนี้น่าจะแบบนี่อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีไส้ มันจะเป็นไส้เขียวๆอ่ะทุกคนน่าจะเคย ถ้าเกิดใครเคยทานเม็ดพวกเม็ดบัวก็น่าจะเขารู้ ว่ามันจะขม อืมอันนี้ไม่ขม
อาจจะแล้วแต่อันละมั้ง
อืมอืมอืมใช่ครับเฮ้ยนี่ดีอันนี้ดี
อืม ได้เยอะแล้ว
เต็มสิบให้เท่าไหร่หนึ่งสองสามสิบ
แปด
ให้สิบ เพราะว่า มันออร์แกนิกดีแบบว่า
อืม
ก็เม็ดบัวเม็ดบัวแต่ว่ามาอบแห้งอะไรเงี้ยโอเครสชาติก็
มันก็มันมัน
มันมัน
เออมันมันมัน
มันมัน
ทั่วไป รู้สึกเฉยๆไปต่ออันสุดท้าย
หรอ เมนูสุดท้ายแล้ว
เป็น signature เลยปะ
ในรายการบอกรายการสุดท้ายแล้วเป็น signature ของที่เวียดนามเขาบอกว่าขนมเนี่ยเป็นขนมแบบของวัยรุ่นคือขายแบบ มันฮิตอะคือมันฮิตเลยและมัน
คือวัยรุ่นวัยรุ่นที่เวียดนามต้องกินเหรอตึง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 
ถูกถูก ตึง
อันนี้เป็นแพ็กเกจที่นู่นเลยปะ
ใช่มันเหมือนขนมแบบเขาแบบน่าจะแบบเป็น homemade อะแบบที่แบบเขาทำกันข้างทางอะไรเงี้ยแบบว่าเออนิยมกินกันอะเอออารมณ์เหมือน
อ๋อ feel
อารมณ์เหมือน
street food เหรอ
ประมาณนั้นประมาณนั้นคือแบบมันเป็นที่นิยมของที่นู่นเลย
อืม มันคืออะไรบ้างรู้ไหมคร่าวๆ
ไม่รู้
แป้งอะไรเงี้ย
มัน
มันดูเป็นแผ่นๆอะ
มันจะมันจะใช้เป็นแป้งของไอเนี่ย เคยกินในนี่กันไหมทุกคน อ่า
แหนมเนือง
แหนมเนืองแหนมเนืองเขาเรียกแป้งอะไรแป้งแป้งยวนไหม
แป้ง
แป้งแป้ง
แบบแหนมเนืองไอ้ที่เป็นแผ่นๆเหรอ
เออแผ่นใสๆที่เขามาละลายน้ำกันอะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าอันเนี้ย <laughs> มันแปลก
อันนี้จะเป็นแบบกรอบนะ
มันแปลกไหนรู้ปะ
ใช่ปะมันดูบางมากเลย
คือเอาแผ่นนั้นอะมาคลุกคลุกผงแล้วแผ่นมันยังแบบแข็งๆอยู่เล่ยเนี่ยเนี่ยทุกคน
เออใช ลายเส้นแป้งคือแบบเดียวกันเลยนี่
แบบเดียวกันเลย อ่ะลองหยิบมาคนละชิ้น กลิ่นแบบ กลิ่นแบบว่า พริกเผาพริกเผาอะ เป็นไง
โอ้เหมือนอยู่ในตลาดสดที่เป็นแบบว่าโซนพริกแกง
ใช่ไหม
อืมอืมอืม
เขาบอกว่าเด็ดมากชิ้นนี้ไม่รู้ว่าว่าเรียกว่าอะไร แต่คิดว่า น่าจะเด็ด
โอเคมา
เขาว่าเด็ดเราก็ต้องลองอ่ะมา
เร
จานลอิ่ง
มเลย
อืม
มันแข็งไปเลยเหรอ
มันต้อง อมไปสักพักหนึ่ง
เอาอมเขาให้อมก่อน
เขาให้อมไปพักหนึ่งก่อนแล้วมันแบบ นุ่มๆแล้วมันจะได้รับรสชาติ
อารมณ์เหมือนเวลาแช่แป้ง
อืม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  มันไม่กลิ่น
กุ้งแห้งปะ
พริกเผามีกลิ่นกลิ่นกุ้งอ่ะ
มีกุ้งแห้งปะ กุ้งแห้งไหม กินเหมือนกุ้งแห้งเลย
ไม่รู้อ่ะ มันเป็นกลิ่นแบบพริกเผากุ้งแล้วก็พวกเครื่องเทศแบบนัวไปหมดเลยแบบ
อืมแต่รสชาติก็เข้มข้นอยู่นะ
เออรสชาติรสชาติรสชาติดีนะ
ไม่เผ็ดนะ คือ สีมันอาจจะดูน่ากลัวดูน่าจะเผ็ดอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่เผ็ด
เนี่ย แต่มันไม่เผ็ด
อืม
เผ็ดเผ็ดแต่อ่อนๆอ่อนแบบอ่อนอ่อนเลยเออ
เล็กๆเลยอะเล็กมากอืม
โห พริกเผาจ๋าแล้วแบบเครื่องแบบเครื่องเครื่องเทศแบบจัดเต็มอ่ะคือจัดเต็มเลย
จริงเพลงพี่เผาจ๋ากุ้งแห้งจ๋า
เออเออเออ
อ่ะ แล้วก็ อ่ะ
อ่ะเนี่ยเขาบอกต้องอมอมด้วย
อ่ะ
อม คุณจะเคี้ยวเลยไม่ได้มันเหนียวอ่ะ
อ่ะเอาไปอ่ะ
ของดีไม่กินน่ะ
เห็นพี่เมฆชอบ ดูดูอร่อยไง
อืม
ก็คือเทคนิคคือต้องอมไว้ก่อนเพื่อให้แป้งนิ่มอย่างนี้
อืม แต่เคี้ยวกลิ่น เหมือนกินกุ้งอ่ะเหมือนกินกุ้งแห้งอ่ะ
ไม่ชอบกุ้งแห้งไง
กินไม่ได้
กินได้กุ้งแห้งอ่ะไม่ได้แพ้แต่ว่าไม่ชอบกลิ่นกุ้งแห้ง
มาลอง อ่ะมา
เฉยเฉย
เต็มสิบให้เท่าไหร่ หนึ่งสองสามเจ็ด
หนึ่งสองสาม หก
ให้เจ็ด
นี่รู้สึกว่ารสชาติมันมันก็โอเคแหละมันกินได้นะแต่แค่ไม่ชอบ texture เหมือนแบบคำแรกมันเหมือนกินแผ่นพลาสติกอะ มันแบบ มันแข็งแข็งกรอบๆเหนียวเหนียวด้วยนะเหนียวเหนียวอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่มันมันเลยต้องอมไว้แป๊บหนึ่งไงแล้วค่อยแบบเคี้ยว
คือคือตอนกินแหนมเนืองอะหมอนะเอาคือแป้งแบบเอาให้แป้งเละที่สุดอะนึกออกไหมแบบแช่ทิ้งลืมไปเลยอะไรเงี้ยคือชอบแป้งแบบนั้นนะไม่ชอบแบบลงแป๊บเดียวแล้วขึ้นบางคนเขากินอย่างนั้นเขาชอบแต่ว่าเนี่ยส่วนตัวไม่ชอบก็เลยขอแบบว่าให้แค่หกพอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกลิ่นกุ้งแห้งไม่ชอบกลิ่นกุ้งแห้งอะ
อืม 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 อืม
อืม
เนี่ยเจ็ดเพราะว่าหน้าตามันดูน่ากลัวเอาจริงว่า <laughs> ถ้า ถ้าสมมติไปเที่ยวนะเห็นอย่างเงี้ยคือไม่กล้าซื้อจริงๆเพราะมันคือแผ่นแป้งดิบเราไม่เคยกินแผ่นแป้งดิบมาอาจจะรู้สึกแปลกอะไรเงี้ยเออ
แต่คืออยากรู้ว่ามีใครรู้ไหมคะว่าแบบคือที่นู่นขายกันถุงแบบนี้เลยเหรอหมายถึงว่าเขาขายกันหน้าตาแบบเนี้ยเลยไหมใส่ถุงแบบนี้เรารัดรัดทั่วไปแบบนี้เลยเหรอหรือว่าเขามีเป็นแพ็กเกจแบบว่ายังไงบ้างหรือยังไงบ้าง
อืม เออ อืม เป็นแบบนี้เลย
อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่รู้ที่ที่ฟังมาแต่ถ้าเกิดใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้เออ
คอมเมนต์บอกหน่อยอยากรู้ว่าว่าคือคืออันนี้คือแบบ
เออไม่รู้ว่าเรียกเขาเรียกว่าขนมอะไรด้วย
เออใช่
แต่
เพราะว่าแต่แค่คนที่ซื้อมาฝากก็ไม่รู้ใช่ไหมอืม
ไม่รู้เขาบอกฮิตก็ฮิตก็ฮิตเราก็ฮิต
เออก็ลองดูจะได้รู้
เออเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดู
เออมันมันไม่แย่นะทุกคนมันคือกลิ่นแบบมันคือกลิ่นกุ้งแห้งแล้วก็กลิ่นพริกเผาเหรอหรืออะไรอะ
เออ นั่นแหละมันรวมรวมกัน
บอกบอกไม่ถูก โอ้โหมันก็รสจัดเทปครบรสอะทุกคน ทุกคนดูก้นถุงเนี่ยมันมันครบรสจริงๆอะแบบ
คือถ้ากินหมดเนี่ยวันเดียว ไตร้องไห้เลย
<laughs> กามโตบอกเลยอันเนี้ยก็คือต้อง
อืมอืมอืม
ใครกินอมไว้ก่อนรู้เพราะมันมันเหนียวจริง
เออ จริงมัน
มันเหมือนกินแผ่นพลาสติกอะ
พลาสติก
โอเค
โอเค
อ่ะเดี๋ยวเก็บก่อน คลิปนี้เราก็ลองกินขนมเวียดนามครบแล้วนะคะ
อืม
ใครที่เคยลองกินอันไหนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้
อืม
หรือว่ามีขนมเวียดนามอันไหนที่แบบอยากแนะนำแบบอยากให้ลองกินอะไรเงี้ย ก็ลองบอกได้เผื่อเราจะหา pre-order ไหม ลองสั่งมากินดูนะคะ
อืม อาจจะหาได้
โอเค ใครที่อยากลองนะคะ ก็ไปลองหามาชิมกันได้นะคะ คลิปหน้าเราจะสรรหากินอะไร จะเป็นยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย ไม่พูดหน่อยเหรอ
บ๊ายบาย
<laughs>
<laughs>